สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รายงานตัวหน่อยแต่ละคนอะไรยังไง
ครับ
ครับไมกี้ครับ
ได้
ไมกี้
สวัสดีครับเทศครับผม
สวัสดีครับกองทัพพีครับ
เก้านพเก้าครับ
สวัสดีครับกลัฟคณาวุฒิครับ
ทุกคนพร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้ใกล้ลงสนามแล้ว
พร้อมมากแล้วครับ
ไปนวดกัน
ไปนวดครับ
เดี๋ยวไปนวด
กลัฟได้นวดคนเดียวฮะ
เขารู้หมดว่าผมหนีไปนวด นั่นแหละ
100%ทุกคนพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง
150% อยู่แล้ว
โอ้
แต่ละคน
พร้อมเกิน
ใช่เรากัน
ครับ
นี่นะคะ
300% เลยนี่
500แล้วกันครับ
มาก
50-50 พอครับ เผื่อไว้ด้วยเผื่อไว้ด้วย
70-30 แล้วกัน
ก่อนต่อรองก่อนมานี่แบบขอกำลังใจแฟนเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ขอกับพี่ๆน้องๆแฟนๆบอกว่ามาดูกันเยอะๆนะครับมาช่วยเชียร์ด้วย
ใช่ครับส่วนใหญ่จะให้เขาเตรียมตัวไม่พร้อมมากกว่าเช่นแบบพวกทาครีมกันแดดเตรียมของกันแดดอะไรอย่างเงี้ยเพราะในสนามค่อนข้างร้อน
แล้วก็เตรียมแบบผ้าเย็นอะไรอุปกรณ์ที่แบบพัดลมสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าลมมันก็ร้อนนะครับวันนี้ก็ร้อนมากๆไงทุกคนก็ save สุขภาพกันด้วย
มีความกดดันยังไงบ้างแต่ละสีเพราะว่าก่อนตอนซ้อมก่อนลงสนามจริงก็คือสีฟ้าเขานำไปไหนต่อไหนแล้ว
กดดันไหมครับกดดันไหมครับ
เอา
กดดัน
สีพีต้องมีอยู่3คนนี่
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
ไม่กดดัน
ที่พี่เขาหมายถึงคือหมายถึงสี่พีชนั่นเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปไงว่าสีฟ้าไม่ค่อยมีนักบอลก็เลยไม่ค่อยกลัวมีแต่นักนวด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็งั้นเดี๋ยวเรามาวัดกันที่สนามกันอีกทีนึงว่าจะยังไงกันบ้าง
ใช่ครับ
แต่ใดๆก็แล้วก็คือเตะกันสนุกสนาน
ใช่
เตะกันสนุกสนาน
ก็ save ร่างกายกันที่สุดไม่ให้บาดเจ็บกัน
ซึ่งจุดไคลแม็กซ์ของงานบอลก็คือจุดโทษคาดว่าทั้ง5คนจะได้แบบไปยืนตรงนั้นบ้างไหม มีกัปตันทีมเขาแบบได้เปรยๆกับเราบ้างไหมว่าจะเลือกใครไปยืน
ไม่ได้เลย
มีแค่ซ้อมๆเอาไว้มีกัปตันให้ซ้อมๆยิงเอาไว้ครับผมเพื่อหน้างานแบบฉุกเฉินเผื่อได้ยิงอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันละกันนะครับ
อยากให้แต่ละสีขิงกันหน่อยว่าใครของใครแน่กว่ากันระหว่างสีฟ้ากับสีพี
สีฟ้าไหมสีฟ้าน้อยกว่านี่
สีฟ้าก่อนเลย
เอามาครับพี่ก้าว
เอาที่พี่สอนอ่ะ
สอนว่าอะไรพี่
ที่พี่สอนอ่ะอย่าถามดิ ไป
อ้าวแล้วไม่ขิงเลย
ขอให้โชคดีครับ
อ๋อ เจอกันในสนามเจอกันในสนามครับ
สีพีชยังไงบ้างเชิญเลย
เตรียมร้องไห้กลับบ้านได้เลย
ใช่
ปีที่แล้วใครแชมป์นะ
ปีที่แล้วใครแชมป์อ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
เอาอยู่คนละสี
ครับ
แต่สีพีชมีกัปตันทีมเป็นพี่เกตครับแล้วก็มีรองกัปตันเป็น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นปีที่แล้วอ่ะพี่เกตสีพี่เกตอ่ะเป็นแชมป์
ใช่
เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าปีเนี้ยใครจะเป็นแชมป์
ก็ถ้าปีนี้พี่เกตไม่แชมป์ก็รู้แล้วว่าเป็นเพราะใครเพราะผมเอง
เขาใครแล้วพี่
เพราะผมเองปีแล้วอยู่กับพี่บอยพี่บอยก็ไม่แชมป์ปีนี้อยู่พี่เกตถ้าพี่เกตไม่แชมป์ก็
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
อวยพรช่องสามหน่อยอยู่ใต้ชายคาช่องสามกันมาเป็นยังไงกันบ้างปีนี้ก็เป็นปีที่54แล้ว
ก็ ปีนี้เป็นปีที่ 54 แล้วก็ขอให้ช่อง 3 เป็นที่รักของคนไทยทุกๆคน แล้วก็แฟนๆละครช่อง 3 ทุกคนครับ ไปนานๆ
ใช่ครับผมก็ขอให้อยู่คู่คนไทย 55 56 57 58 59 60 100 ปีไปเลยครับผม
ครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 54 ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยแล้วกันที่คอย support แล้วก็สนับสนุนช่อง 3 นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนด้วยครับ
ที่หน่อย
ก็ปี 54 ของช่อง 3 นะครับ ขอให้แฟนๆ ทุกคนได้มีละครดีๆ ให้ดูไปเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็ขอให้เป็นสร้างความสุขให้กับคนไทยไปเรื่อยๆ
ปีที่ 54 ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยติดตามชมช่อง 3ของเราแล้วก็ขอให้ช่อง 3ของเราเนี่ยอยู่กับคนไทยไปนานๆครับผม100 ปีพันปีเลยครับ
ท้ายสุดให้ฝากผลงานของแต่ละคนหน่อยโดยเฉพาะดวงใจเทวาพรหมไล่เรียงกันไปเลยว่าใครเจอก่อนเจอหลัง
ตอนนี้ on air
ตอนนี้รอจะ on air ครับ
นี้ละครชื่อดวงใจเทวพรหมนะครับกำลัง on air นะครับผมตอนของผมชื่อตอนว่ารอจันทร์นะครับผมวันศุกร์ 20:20 นะครับผมแล้วก็มีอีก4เรื่องที่เหลือด้วย
เลย
ไล่ตอนต่อไป
ตอนต่อไปเป็น
ผมขอฤทัยครับผมต่อกับรอจันทร์เลยครับ
ใช่ครับ
เมษายนผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ใจพิสุทธิ์ครับผม 12 พฤษภาคม
ใช่เปล่า
เฮ้ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับแล้วก็ต่อไปดูดับสอนครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 ครับผม
ครับผมแล้วเรื่องสุดท้ายครับพรชีวันครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 ครับ
ครับดูช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ